สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาบุกโรงเห็ดคุณตา สิงห์เด้อค่ะ ตาสิงห์ ปุ้ยเบิ่งเห็ดเพิ่นพี่น้อง ดูเห็ดนะคะ มีแต่ดอกสวยๆจ้า มื้อนี้มาซื้อเห็ดถึงโรงเห็ดเลยนะคะ พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ เบิ่งเห็ดขอนได้นี่ คุณน่ะตาสิงห์เก็บได้หลายแล้วบ่ มาซื้อเห็ดน้ำตาสั่งเห็ดน้ำตาไว้แต่มื้อวานนี่ ดอกงามคักเนี่ย ดอกสวยๆค่ะ เห็ดขอนสดๆ จากโรงเห็ดเลย มาแล้วเก็บเลยตา ย่านตาถ่าโดนบัดสิว่าคือสวยแท้นั่นมาเอาแท้บัดสิว่า บัดสิว่าลืมบ่บัดสิว่าเด้เบิ่งเนี่ย
เพราะเพราะเขามาเก็บว่ากัน
บ่แม่นบ่ อุ้ยดอกงามคัก เบิ่งเนี่ยมีแต่ดอกงามๆจ้ะ กลับมายามใดก็มาซื้อเห็ดคุณตานี่ล่ะ มาบุกโรงเห็ดตาสิงห์นะจ๊ะทุกคน พี่น้องเห็ดสดๆ เห็ดสดๆเลย หลายอยู่เด้ คุณตาเรามาเก็บเช้านี้เก็บเห็ดที่โรงเห็ดคุณตาสิงห์ คุณตาเราไปใส่กระต่ายแล้ว หลายค่ะคุณเห็นเห็ดบักหลายหนึ่งตั้งหลายโรง ยาวไปพุ่นมีแต่โรงเห็ดเลย มื้อเช้าไปขายใส่
ไปตลาดจ้ะ
บ่
ตลาดตลาดเช้าแล้ว
ตลาดเช้าบ่ได้กินดอกตื่นสวย
เจ้
บ่ได้อั่นต้องสั่งไว้หยังซี้ <laughs> ขี้คร้านลุกมาซื้อตลาด <laughs>
ไปตั้งแต่ตีสามจ้ะ
มีแต่ดอกงามๆบื้ยดอกงามคัก เทน้ำตา เอาเบิดนั่นล่ะน่ะ
เอาหมดแล้ว
เอาเบิด เอาเบิดนั่นล่ะจักบาทก็ว่ามา เห็ดสดๆสวยๆจ้า
มื้อเช้าอีก นึกบ่ออก
บอกว่าผู้ใดสั่งอะนะ
บ่
มาซื้อเห็ดมีแต่ดอกงามๆบ่นึกซื้อแม่ก็บ่ออกอะติ
นึกซื้อคู่ไล่ก็บ่ออกนะ เออ ลูกสาว คุยคุยหยังเนาะ ว่าจะว่าสิบอกเราฟัง
เอาไปแกง เมื่อคืนแกงแล้วเด้มื้อนี้ก็สิแกงอีกเดี๋ยวสิไปลวกอันนั้นมาที่นี่
เด้ บางบางคนพวกผู้